ทุกคนครับผมจะพามาชมรถตู้ของ Toyota ที่เราแต่งจัดเต็มอีกหนึ่งคันเตรียมส่งมอบอยู่ด้านหลังผมนะครับ วันนี้จะเป็นรุ่นไหนเดี๋ยวพาไปดูกันเลยครับ คันนี้จะเป็น Toyota HiAce นะครับที่เราเห็นอยู่ตัวนี้ไม่ใช่หน้าเดิมของเขานะ เราแปลงหน้าเป็น Majesty มาครับ คันนี้แต่งสุดมากๆเลย เป็นสเต็ปมาตรฐานพื้นฐานที่เราแต่งรถตู้อยู่นะตอนนี้นะครับ แล้วก็สำหรับตัว Hiace เนาะตอนนี้ราคาจะอยู่ที่ 1,204,000 บาทนะครับ ราคาประหยัดมากๆเลยนะครับ เป็นรถตู้ 12 ที่นั่งของ Toyota เนาะสำหรับราคานี้เป็นราคาสีขาวเกียร์ออโต้นะครับ เกรดสูงสุดเลย ถ้าเป็นสีเงินเนี่ยบวกเพิ่มอีก 6,000 บาทนะครับอ่ะพูดกันมาเยอะแล้วมาดูกันบ้างว่าตกแต่งอะไรบ้างนะครับ อย่างที่บอกคันนี้สุดๆมากเลยนะครับ ก็กระจังหน้านะครับ ยกเปลี่ยนทั้งหมดเลยกระจังหน้ากันชนหน้าเป็นตัวรุ่น Majesty แท้นะครับ อุปกรณ์เนี่ยเราเบิกศูนย์แท้ทุกชิ้นส่วนนะครับอะไหล่ตรงเบอร์ตรงรหัสแน่นอนนะครับที่เบิกมานะครับ ก็ไฟหน้าไฟตัดหมอกพวกนี้ครับของแท้ทุกชิ้นส่วนนะครับ แล้วก็เราทำเป็นเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ด้วยนะครับ 2 จุดนะติดแบบนี้ให้เลยนะครับ แล้วก็กล้องด้านหน้านะครับ มีเสริมเพิ่มเติมมาให้ด้วยนะครับ ความพิเศษของคันนี้เพิ่มความสวยงามความหรูไปอีกก็คือโลโก้แก้วด้านหน้าของ Toyota นะครับคันนี้เราก็ติดเสริมเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับ ใครสนใจแบบนี้นะ ตอนนี้ทักเข้ามาสอบถามกันได้เลย ไปดูกันที่ด้านข้างบ้างนะครับ ตัวนี้ด้านข้างเราทำล้อแม็กนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนมาเป็นขอบ 18 พร้อมกับยาง 235/55 R18 นะครับ ก็ล้อแม็กเป็นของ Wolf นะครับ ลายนี้ค่อนข้างออกไปในทางค่อนข้างได้หรูหน่อยนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้ลายที่เป็นลาย Majesty เราก็มีให้เลือกเหมือนกันเนาะ แต่เป็นขอบ 16 สามารถใช้ยางเดิมของตัว Hiace ได้เลย หรือว่าจะเป็นขอบ 18 นะครับ ลายอื่นก็สามารถเลือกได้นะครับ มีให้เลือกอยู่เหมือนกันหลายลายเลยนะครับ ในส่วนของตัวล้อแม็กเนาะอ่ะประมาณนี้ความพิเศษของคันนี้นะครับ ลูกค้า request เข้ามาก็จะเป็นในส่วนของตัวช่วงล่าง ตัวช่วงล่างตอนนี้เรารับจบให้เลยนะครับ เป็นโช้ค Profender นะครับที่ติดเสริมเข้ามา ด้านหน้าเราติดเป็น Queen นะครับซีรีส์ Queen เนาะก็แบบนี้เลยนะครับ สามารถปรับระดับได้นะครับอ่ะแล้วก็มาดูในส่วนของตัวครอบกระจกด้านหน้านะครับ กระจกข้างตัวเนี้ยด้านหน้าเนาะก็ติดมาเป็นแบบโครเมียมนะครับ ตัวนี้ก็เซ็ตอุปกรณ์แท้เหมือนกันนะครับของ Toyota เบิกศูนย์เลยนะครับ มือเปิด ทั้ง 2 บานนะครับ มือเปิดด้านหน้าแล้วก็สไลด์ข้างก็เป็นของ Majesty นะครับ เบิกศูนย์มาเหมือนกันนะครับ คิ้วกันสาดแท้ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งานเนาะสำหรับความพิเศษของคันนี้นะครับ อยู่ที่ประตูบานสไลด์ข้าง ประตูสไลด์ข้างเราทำเป็นเปิดปิดแบบไฟฟ้านะครับ ก็สามารถเปิดปิดได้เองง่าย ๆ แบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้แรงเนาะก็ ประหยัด save แรงมากขึ้นนะครับ แล้วก็ความพิเศษของ ตัวสไลด์ข้างของเรานะครับ เขาจะมีเซ็นเซอร์แสงอยู่ 2 จุดนะครับ ก็คือจะอ่านเซ็นเซอร์เวลามีสิ่งกีดขวางอยู่นะครับ ประตูจะเด้งคืนให้อัตโนมัติเลยแบบนี้นะครับ นี่ไม่ต้องถูกตัวนะครับ ก็เด้งคืนให้เลยนะครับ การใช้งานง่ายๆเนาะส่วนการติดตั้งการใช้งานเนี่ยก็เรา สามารถกดที่รีโมทได้นะครับ กดที่ประตูเปิดปิดได้ แล้วก็ฝั่งที่ด้านคนขับนะครับ เดี๋ยวผมจะไปแนะนำให้อีกทีหนึ่งเนาะก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับคันนี้เนี่ยเราเซตโช้คด้านหลังมาเป็น piggyback นะครับ ในส่วนของ piggyback ก็สามารถปรับได้ 8 ระดับนะครับ ก็จะมีตัว sub tank ปรับแยกอยู่นะครับ ตัวนี้เนาะแต่ว่าตัวนี้เป็น เซต standard มาตรฐานนะครับเดิมๆไม่ได้โหลดนะครับสำหรับลูกค้าได้ออกไปเป็นครอบครัวใหญ่ถ้านั่งแล้วเดี๋ยวอาจจะต้องโหลดลงอีกนะครับแต่ว่าถ้าใครต้องการโหลดเลยจากศูนย์นะครับ สามารถเสริมสปริงโหลดเข้าไปได้ แล้วก็รับจบให้เหมือนกันนะครับ ตามมาดูต่อด้านหลังนะครับ ในส่วนของด้านหลังความพิเศษอยู่ที่ไฟท้าย ตัวนี้ไฟท้ายเป็นไฟท้ายเลแกนนะครับ ทรงที่เราติดอยู่นะตอนนี้เนาะเลแกนก็จะเป็นไฟท้ายของญี่ปุ่นนะครับ ไฟเส้นแบบนี้ LED แบบนี้นะครับ พร้อมกับไฟเลี้ยวที่เป็นไฟ sequential นะครับ ตัวไฟเลแกนเนี่ยเขาจะมีความพิเศษก็คือ เวลาเราปิดไฟเนี่ยไฟเขาจะค้างไว้อยู่ประมาณ 30 วินะครับ เหมือนเป็น follow me home นะครับ ก็จะติด ส่องสว่างให้เราก่อนนะครับ เป็นประมาณนี้เนาะ แล้วก็สัญลักษณ์ที่เป็น Grand S นะครับ แล้วก็พรีเมียมด้านหลังตรงนี้นะครับ ติดเสริมเพิ่มเติมให้ได้ด้วยนะครับ ก็ request เข้ามานะครับสำหรับตัว Grand S ก็จะเป็นรถตู้ของ ฝั่งทางญี่ปุ่นนะครับสัญลักษณ์นี้เราเบิกติดได้นะครับ ก็เบิกแท้เหมือนกันนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับโลโก้แก้วด้านหลังเราติดเสริมเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีกล้องด้านหลังที่ติดเสริมเพิ่มเติมให้ด้วย ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเนี่ยเป็นกล้องแท้ทั้งหมดนะครับสำคัญเลยครับคันนี้สปอยเลอร์ด้านหลังครับ ติดเสริมเพิ่มเติมได้แล้วนะ เหมือน Majesty เลยครับ ถอดแบบมาเลยนะครับ แบบนี้นะครับ เสริมเพิ่มเติมได้นะครับ เรา มีอุปกรณ์แต่งให้ลูกค้าเลือกค่อนข้างหลากหลายมากนะครับสำหรับรถตู้ตอนนี้เนาะใครอยากจัดเต็มสุดยังไงนะครับ ก็ทักเข้ามาสอบถามได้ เดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวด้านในบ้างว่าคันนี้เราทำด้านในอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับ ในส่วนของด้านในนะครับคันนี้ที่สังเกตเห็นก่อนเลยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องเสียง หน้าจอเครื่องเสียงแล้วเปลี่ยนเป็นหน้าจอของ Toyota นะครับ จอแท้ขนาด 9 นิ้ว ตัวนี้รุ่นใหม่ล่าสุด เชื่อมต่อ Apple CarPlay แบบไร้สายได้แล้วนะครับ Android Auto ไร้สายด้วยนะครับ มาพร้อมกับกล้องหน้าหลังของ Toyota ที่ติดอัตโนมัติอย่างที่บอกเนาะ ก็เวลาถอยกล้องหลังก็จะติดให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของกล้องหน้าก็สามารถกดเปิดดูได้เลย แบบนี้นะครับติดให้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็เรามีความพิเศษอยู่นะครับ ก็คือในส่วนของพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้เนี่ยพวงมาลัยก็เปลี่ยนด้วยนะครับ เป็นพวงมาลัยของ Altis นะครับ ซึ่งฟังก์ชันการควบคุมมันสามารถควบคุมเครื่องเสียงได้นะครับ ทางด้านซ้ายมือ แล้วก็ขวามือควบคุมหน้าจอมาตรวัดได้เหมือนเดิมนะครับ ความพิเศษคือเราติด สวิตช์ของตัว ประตูสไลด์ข้างนะครับ เปิดปิดตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็หน้าจอเครื่องเสียง แล้วก็หน้าจอมาตรวัดนะครับ เราเปลี่ยนเป็นของรุ่น Majesty นะครับ มันมีความสวยงามความหรูหราเพิ่มมากขึ้นนะครับ ความสำคัญเลยนะครับ ตัวนี้เราติดตัว Cruise Control ด้วย Cruise Control ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ ส่วนภายในของคันนี้นะครับ ภายในก็ยังเป็นเหมือนเดิมเนาะ คันนี้ลูกค้าออกไปอาจจะไปทำเป็นเบาะ VIP เพิ่มขึ้นก็ได้นะครับ ก็สามารถไปทำเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของภายในเนาะ ใครอยากทำเป็นลายไม้เพิ่มเติมนะครับ ในส่วนที่เป็นชิ้นสีขาวนะครับ หรือว่าแผงกระจกด้านข้าง เราสามารถทำเป็นลายไม้เพิ่มเติมได้นะครับ request เข้ามาได้เหมือนกัน คันนี้ภายในก็จะเน้นเดิมๆหน่อย ลูกค้าอาจจะไปทำต่อเพิ่มเติมอย่างที่บอกเนาะ สำหรับของตัว Hiace ภายในเราก็จะประมาณนี้นะครับ ฟังก์ชันเนี่ยลูกค้าอยากได้ตรงไหนเพิ่มเติมยังไง ลองทักเข้ามาสอบถามได้เนาะ เพราะว่าอย่างที่บอกครับการตกแต่งค่อนข้างเยอะ แต่งได้หลากหลายมากๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ครับผมจบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Toyota Hiace ที่เราแปลงเป็นตัว Majesty ไซส์แบบเนี้ยเรารอแบบเนี้ยเราจบออกจากศูนย์ให้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจเนาะหารถตู้ไซส์ขนาดครอบครัวอยู่นะครับ ราคาคุ้มๆนะครับ แต่งก็ดีนะครับ ไม่แต่งก็สวยนะครับ แต่สำหรับใครอยากได้แต่งแบบนี้นะครับ จบออกจากศูนย์เนี่ยผมรับจบให้เลยนะครับทักเข้ามาสอบถามได้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับหลาย ๆ ท่านที่เลือกตัดสินใจซื้อรถตู้ Toyota อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Hiace หรือ Majesty นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับหลาย ๆ ท่านนะครับ ก็ตัว โตโยต้า Hiace ตอนนี้เรามีรถพร้อมส่งมอบรอรถไม่นานนะครับ บอกเลยใครสนใจรีบทักเข้ามาจองสอบถามไว้ก่อนได้นะครับ ก็รอรถ 1 เดือนก็ได้รถแล้วครับ หรือเร็วๆหน่อยอาจจะได้ภายในเดือนเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผมก็สำหรับใครสนใจยังไง เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง หรือว่าคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ